สวัสดีค่ะ ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงอัญชลีเอี่ยมสะอาด ครูโรงเรียนวัดปลาไหล วันนี้จะนำเสนอโครงการส่งเสริมการอ่าน ตามรอยพระราชจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งโรงเรียนวัดปลาไหลของเรานะคะ มีการดำเนินงานเกี่ยวกับการส่งเสริมการอ่านนี้นะคะ มาตั้งแต่ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเรามีการจัดทำเป็นตัวอย่างภาพยนตร์สั้น แล้วก็มาเปิดให้นักเรียนแต่ละช่วงชั้นได้รับชมกันนะคะ เด็กๆก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่ว่ามีกิจกรรมตัวหนึ่งเป็นกิจกรรมแฟนพันธุ์แท้แก้วจอมแก่นนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยได้ตอบคำถามเกี่ยวกับหนังสือที่อ่านนะคะ ก็คือหนังสือเรื่องแก้วจอมแก่นนี้นะคะ ก็ทำให้เราทราบว่ากิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆเนี่ยให้ความสนใจก็จริง แต่การอ่านของเขานะคะ ยังมีความคลาดเคลื่อนในเรื่องของการตีความนะคะ เราก็เลยมีการพัฒนานะคะ รูปแบบของกิจกรรม เราเลยบูรณาการเต็มรูปแบบกับรายวิชาส่งเสริมทักษะการอ่าน และก็รายวิชาภาพยนตร์สั้นนะคะ โดยเด็กๆตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ จะเป็นผู้นะคะจัดทำภาพยนตร์สั้น โดยเราจะนำวรรณกรรมเรื่องแก้วจอมแก่นนี้นะคะ มาเป็นเค้าโครง แล้วก็ไปเขียนบทภาพยนตร์สั้น เด็กๆเนี่ยก็จะต้องอาศัยการตีความ การคิดวิเคราะห์ที่เป็นการคิดวิเคราะห์ขั้นสูงเลยนะคะ เพื่อเขาจะได้รู้ว่านิสัยตัวละครตัวนี้จะต้องเป็นยังไง บุคลิกท่าทางของตัวละครต้องแสดงออกมายังไง รวมถึงฉากหรือบรรยากาศต่างๆนะคะ เด็กๆก็จะต้องอ่านแบบไม่ใช่อ่านรอบเดียวหรืออ่านผ่านๆนะคะ แต่จะต้องมีการอ่านแล้วก็คิดวิเคราะห์เพื่อตีความกลายมาเป็นบทภาพยนตร์สั้น
งั้นปุยเป็นโมจิละกัน เพราะว่าโมจิพูดเก่ง น่าจะเหมาะกับตัวละครนี้ดี ต่อไป
อ้วนอ้วนอ้วนเป็นน้องอ้วก
ไอ้เนยปหกไหม
อ้วนอ้วนเป็นน้องอ้อย
น่าจะเหมาะดี ต่อไปถึงคำพูดครูสุมนแล้ว ครูสุมนจะพูดว่าอะไรดีเพื่อที่จะบอกว่าให้
แม่ครูพูดว่า วันนี้ครูจะให้นักเรียนช่วยกันแต่งกลอนแฝด ในหัวข้อเสียดาย
วรรณกรรมแก้วจอมแก่น พระราชนิพนธ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นหนังสือ หนึ่งร้อยหนึ่ง เล่มในดวงใจนักเขียนและนักอ่าน โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย แก้วจอมแก่นเป็นเรื่องราวของเด็กนะคะที่มีชื่อว่าแก้ว ซึ่งแก้วเนี่ยเกิดในครอบครัวที่มีความอบอุ่น แก้วเป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใส มีความมั่นใจในตัวเอง มีความเป็นผู้นำ และก็ความคิดสร้างสรรค์ แก้วเนี่ยจึงเป็นเด็กที่ดูแก่นในสายตาของผู้ใหญ่ และมักจะเป็นหัวโจกในหมู่ของพี่น้องและผองเพื่อนอยู่เสมอ แต่เรื่องราวเนี่ยมันก็มีการแฝงไปด้วยข้อคิด มีความเสียสละ ความมีน้ำใจ และยังกล่าวถึงวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวไทย ถึงแม้ว่าแก้วจอมแก่นจะพระราชนิพนธ์มาแล้วหลายปี แต่ในปัจจุบันก็ยังได้รับความนิยม ให้ตีพิมพ์ซ้ำแล้วหลายรอบ ต่อไปนะคะเป็นผลงานภาพยนตร์สั้นจากกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เป็นผลงานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง มีชื่อตอนว่าแต่งกลอนค่ะ หากทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับชมเลยค่ะอ่านักเรียนคะวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนช่วยกันแต่งกลอนแปดในหัวข้อเสียดายอ่าเราจะเริ่มที่ใครก่อนดีคะ
ตุ๋ยแล้วครับ ตุ๋ยเนี่ยเก่งสุดในห้องแล้วครับ เรื่องการแต่งกลอนระดับสุนทรภู่กับชาติมาเกิด
อ่าคนต่อไปปุยลูก อ่าวรรคที่สามอ้อยลูก
ครูขา หนูยังคิดไม่ออกเลยค่ะ
อ่าก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวงั้นวรรคที่สามเป็นหน้าที่ของนิด โอ้เก่งมากลูก
ครูขาแก้วนึกออกแล้วค่ะ
ปกติแก้วมันไม่เคยแต่งกลอนได้เลยนี่หว่า
อืม สงสัยผีเข้า
เดี๋ยวครูอ่านกลอนของสี่สหายให้ฟังนะคะ แสนเสียดายดอกไม้ซึ่งงามล้ำ เคยรดน้ำมันทุกวันเสียดายเหลือ จนมันตายแห้งเหี่ยวกันเป็นเบื่อ ไม่จุนเจือน้ำดีธรรมดา ไหนแก้วลองบอกครูสิคะว่าหนูเข้าใจกลอนที่แต่งนี้ว่าอย่างไร
แก้วคิดว่าเราปลูกต้นไม้ดอกเอาไว้ โดยไม่ใช้น้ำธรรมดารด แต่ใช้น้ำมันรดแทน ต้นไม้ก็เลยตาย
แล้วนิดล่ะว่าไงคะ
นิดก็คิดเหมือนแก้วค่ะ
แหม แก้วก็ ปุยหมายถึงรดน้ำต้นไม้ต่างหาก
ปะโถ ก็ปุยไม่ได้เขียนอธิบายไว้บนกระดานนี่นา แก้วก็นึกอยู่ว่าใครเขาจะเอาน้ำมันไปรดน้ำต้นไม้ ต้นไม้ก็ตายหมดพอดี เดี๋ยวนี้น้ำมันแพงจะตาย ใครเขาจะเอาเงินไปซื้อน้ำมันเพื่อมารดต้นไม้ล่ะ
จากภาพยนตร์สั้นที่ทุกท่านได้รับชมนะคะ แสดงให้เห็นว่าเด็กๆเนี่ยเขามีทักษะด้านการอ่านเนี่ยที่ดีขึ้น เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าหากอ่านแล้วไม่เข้าใจหรืออ่านแล้วตีความไม่ได้นะคะ ก็คงเอามาพัฒนาต่อยอดเป็นบทภาพยนตร์สั้นให้นักแสดงเนี่ยได้แสดงไม่ได้นะคะ เราจะเห็นกระบวนการทำงานของเขาตั้งแต่การเริ่มอ่านคนเดียวนะคะ เริ่มอ่านแล้วเอามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นกระบวนการของการทำงานกลุ่มนะคะ อ่านแล้วมีการโต้แย้งกันนะคะ ว่าเราตีความถูกหรือว่าตีความคลาดเคลื่อน และจากภาพยนตร์ที่ได้รับชมก็ต้องบอกได้เลยว่าเด็กๆเนี่ยเขามีทักษะด้านการอ่านที่ดีขึ้น เพราะว่าเขาตีความเนื้อเรื่องของตอนที่เอามาทำภาพยนตร์สั้นเนี่ยได้ถูกต้องตามเนื้อหาของวรรณกรรมนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าโรงเรียนใดนะคะ หรือบุคคลใดสนใจกิจกรรมการส่งเสริมการอ่าน โดยมีการบูรณาการนะคะ กับภาพยนตร์สั้น โรงเรียนของพวกเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมของพวกเราจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ